สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินสุขุมสุคนครับพี่น้องครับ
ตุ้มโมง
ยินดีต้อนรับเข้าช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจวดอีกแล้วโอ้ยเซ็กซี่แห้งเลยน้อง
โอ้ยเสกอยู่บ่ค่อยซี่ครับป้า
อยากจุบอยากจับอยากบายดิผู้สาวโอ่้ย
แน แน่แน่ลูกมีพ่อมีแม่แหงมีจิตมีจอมเด้
ขออนุญาตเด้อครับ ขออนุญาตนะครับเด้อขออนุญาตเขาพื้นที่จะหน่อยนะครับจากสองนาทีครับ
บ่ บ่ให้เขา
โอ้ย
อ้วนที่ม้าบางบ่อ
รถใจไว้พอเนาะใส่สูทคือเซ็กซี่ยั่วยวนแต่เนาะ
เอาเต้าอ้วนกับนั่นเด ไออ่ำอยู่ต่างประเทศ
เฮ็ดจังกินครับมื้อนี้บ่ได้เจ้ยเฮ็ดแต่ขายในกินทาเด็กน้อยซุมื้อซุมื้อแล้วตื่นแต่ดึกลุก
จากเต้า
คิด
ไออ่ำ
แต่เช้า
ฮอดน้องอนุบาลสามเด้ว่าซั่น
เออแล้วเราเฮ็ดเบีย
พุทธิซะ
มื้อนี้เพิ่นก็สิเฮ็ด แกงหน่อไม้ใส่ปลาสูตรใดวะ
เต้าอ้วน
แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลากระแยง
เบิ่งอั่นเบิ่งเต้า
โอ
ค่ะ
เฒ่าไปก่อนเด้อพี่ตา
้ แกงหน่อไม้ส้มแล้วก็แยงครับตอนนี้ครับ
มีแต่เต้าเฒ่าอยู่นี่
ทีมงานที่นี่ก็จะมีแม่ใหญ่เจ้ย
เต้าเจย
แม่ใหญ่ตี้แล้วก็แม่ใหญ่หยังเนาะคู่มือล้างถ้วยล้างซ้ำโอ้สุดยอดครับ
โอ้ยอย่าว่าไม่ใหญ่เถอะ
แม่ใหญ่สอนบ่
ไอ้เตี้ยย่านเต่าอย่ามาเอิ้นไม่ใหญ่ต่อ
ทั้งพี่ก็สิเป็นป้าหน่อยคือเก่าครับประจำการขณะนี้เวลาประมาณห้าโมง
ลานะเอ้ยอย่า อ่า
สามสิบเด้อพี่น้องเด้อ ได้เวลามานั่งถ่าเดี๋ยวให้ยายเจ้ยไลฟ์สด
กำลังจะเปิดร้าน
ให้ยายเจ้ยไลฟ์สดแล้วก็
จะเปิดร้านแล
อืม้
ว
ก็คือสิ เปิดร้านต่อเนาะอืมตอนนี้ก็
ข้าวเพิ่งอิ่ม
หากินของเราเตรียมการเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ลุงตู่ก็เลยสิ อ่าถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อครับตอนเช้าๆสายๆแม่นบ่แม่นเช้าๆนะครับห้าโมงครึ่งแล้วตอนนี้ พบกันวันนี้กับวัน อ่า พฤหัสบดีที่เจ็ดนะครับเนาะเดือน กันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับพี่น้องครับครึมๆครับ ครึมๆแน่แดดแน่ครับคือฝนสิตกพายุสิเข้านะครับเมื่อเช้านี่ก็ตกอยู่เมื่อเช้าครับพี่น้องครับ น้ำก็เริ่มอังแล้วครับ จวดๆจ้าๆรถลุงตู่หกล้อก็เห็นแม่พรว่าสิ วันที่เก้าสิขนชุดไป อ่าเสียงอีสานบ่ครับยังไม่ได้เช็ครถเช็คเรืออยู่ครับเนี่ยแบตเตอรี่ก็ยังไม่ได้ใส่อยู่แต่เมื่อนี้ก็วันที่เจ็ดและแปดเก้าอีกสองมื้อครับ เมื่อวานนี้ก็โอ้สีสันเล็กๆน้อยๆได้การครับทีมงานแดนเซอร์น้องๆเฮาครับหลังจากที่ซ้อมแล้วเพื่อก็มาออกกำลังกายครับพี่น้องตีวอลเลย์บอลครับ เพราะว่าจะเป็นน้องน้ำตาลดาวลูกไก่ว่าจะเป็นน้องคำลาครับเมื่อวานนะครับ ผู้ใด นั่นเขาไปเบื้องในเออได้คลิปครับหลายคนทายอยู่ครับ น้องคำลาตีวอลเลย์บอลครับอืม โอ้ย่านแต่บอลถึก ดังถึกเขียวหักอยู่ครับมันแห้งได้วอลเลย์บอลแม่นธรรมดานะครับพี่น้อง โอ้น้ำอังนะครับพี่ครับ ตอนนี้เวทีกะ สร้างสุกกะกำลังเฮ็ดคานสลิงอยู่ครับทางพุ่นครับ คานสลิงก็คือว่าคานสลิงที่ว่ามีคนห้อยโหนนะครับบ่แม่นนั่นคานทางหน้าคานทางหน้าของคานไฟครับพี่น้อง จวดจวดจัดจ้าดครับพี่น้อง บรรยากาศเงียบเหงาเพราะว่าเมื่อคืนกับน้องๆเขาก็ซ้อมเด็ก ตอนนี้กำลังให้มันตื่นนอนนะครับเดี๋ยวตื่นนอนกับสิทยอยกันเข้ามาครับไม่ใช่เจอกับกำลังเฮ็ดกับข้าวทาลูกๆน้องๆทีมงานอยู่ครับ ลุงตู่ก็ ช่วงบ่ายๆเราเห็นพยาบาลเพิ่นว่า เดี๋ยวเอาทีมงานมาตั้งเวทีเล็ก อยู่ในโดมเพราะว่าจะไลฟ์สดวันที่สิบสองผมมาครับพี่น้อง ไลฟ์สดวันที่สิบสองก็สิตั้งไว้ตรงที่เตรียมการถ่าแล้วครับงานวันเกิดน้องคำลา กับพ่อทูนครับพ่อทูนงานวันเกิดวันที่แปดแต่ว่า สิย้ายไปจัดกับพร้อมน้องคำลาเลยครับ ส่วนรถบัสเท่านี้ก็ ถ้าสั่งอยู่ครับพี่น้องครับให้สั่งเพิ่นมาเบิ่งอยู่ครับ ตอนนี้ก็ ถ้าเพิ่นอยู่ พวกเราเพิ่นมาบ่ครับจังได้เอาขึ้นบ่ได้ขึ้นจังว่า จังไหนจังว่ากันครับพี่น้อง <coughs> แต่ว่าช่วงนี้ถ้ามานี่ครับโอ้ยฝนตกนี่ลื่นนี่จะออกยากครับ นอกจากสิถ่ายฝนเซาตกให้ดินมันแห้งก่อนครับออกมาก็จมแน่นอนครับหม้องนี้ครับนี่ ปีก่อนๆก็รถลุงตู่เคยจมหม้องนี้แหละครับโอ้ยกว่าสิขึ้นได้ครับมันยุบเลยนี่มันดินเป็นอ่อนครับมันถึกน้ำถึกฝนแล้วมันยุบลงเลยครับ รถหนักเนาะ ส่วนทางด้านอาจารย์นักดนตรีครับ นอนพักผ่อนคือกันครับเมื่อคืนนี่ก็ซ้อมเดึก พ้นแล้วครับบ๊ายบายไปแล้วครับ ทีมงานจะสิพากันพร้อมเมื่อนี้ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้ออย่าลืมอุดหนุนคือเก่าครับ เพราะว่าสิเป็นน้ำแข็งใส ลูกชิ้นครับ หรือว่าบ่อยากให้ อ่าเฮ็ดลูกชิ้นกับพี่น้องก็ คอมเมนต์เข้ามาแล้วก็เมากันมาว่าจะอยากให้ป้าน้อยเฮ็ดหยังเฮ็ดหันเฮ็ดให้นี่ก็เมามาครับ เดี๋ยวสิได้ไปซื้อมามาเฮ็ดให้ ให้น้องๆได้ซื้อเฮาได้กินคันบ่อยากให้เพิ่นกินลูกชิ้นนะพี่น้องเด้อ แต่ว่าน้องๆเพิ่นก็ว่าแซ่บอยู่ครับลูกชิ้นครับ เพราะว่าลูกชิ้นมันเป็นลูกชิ้นเกรด เอ พี่น้องครับ ลูกชิ้นเกรด เอ กินแล้วแซ่บ ครับเดี๋ยวมาๆก็จะมาตั้งอันเวทีอยู่นี่นะครับอยู่โดมนะครับพี่น้อง เมื่อวานครับผู้บริหารทูนกับภาคเก็บ ทำความสะอาดเต้นสองเต้นนะครับของนะครับโอ้รู้สึกว่าสะอาดสะอาดแล้วครับพี่น้องครับ ในการอยู่ครับเป็นที่ระเบียบเรียบร้อยแล้ว ฝนฟ้าอากาศด้วยกันโอ้วันที่สิบสองก็จังไดก็จะให้ตกเด้อ เมื่อคืนนี่ก็ซื้อหวยสี่แปดสามกันโอ้ยว่าแต่หวยดังหวยดังครับฮอดบ่ออกไปคนละที่ละแดนครับ ออกเจ็ดหนึ่งอ่ะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งบ่ครับเมื่อวานเนี่ยโอ้ย ว่าสิรวยของเขาก็บ่รวยครับ อุตส่าห์ได้หวยดีหวยเด็ดมาแล้วครับ อ้อมแล้วรอบแล้วนะพี่น้องครับบ่มีหยังอีกแล้วครับนี่อ้อมแล้วครับรอบแล้ว ทางพุ่นก็สิเป็นทีมงานคอนวอยครับตอนนี้มา standby ไว้ช่วงบ่ายก็สิพากัน ตั้งไว้ตรงเวทีซอยกันนะครับ ทางพุ่นก็สิเป็นโซเฟอร์แม่แม่พรครับ เสี่ยโอเสี่ยพยาบาลเสี่ยพี่วิทูลครับ แต่ว่ายังบ่เห็นนั่น เอ็ดดี้พีเจ้าปากอยู่ครับนี่ยังบ่เห็นมาข้างมาอยู่
เอาประมาณ
ไปทางไหนเห็นว่าตั้งแต่อีพีก่อนมาล่าล่ายังบ่เห็นเห็นนะครับ
ลอง เรื่อง
ติดธุระอีหยังน้อครับ รอบแล้วป้าหน่อยรอบแล้วอ้อมแล้ว บ่มีหยังถ่ายให้เบิ่งครับ รถบัสคันนี้ก็โอเคแล้วครับไปว่านเมื่อวานเขาก็ไปแล่นเบิ่งลองลองเครื่องแล้วครับนี่จวดๆแล้วครับ
โชเฟอร์เขามาเช็คแล้ว
โซเฟอร์เขามาเช็คกับพร้อมจวดอยู่ครับตัวนี้ครับ
จวดแล้วเรียบร้อย
ส่วนคันนั้นก็คือว่าล่ะครับ
เหลือรถเราอ่ะ
ถ้า ถ้ารอช่าง
ไปดูรถเราหรือยัง
รถเราก็ยังไม่ได้ไปดูเดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จนี่แหละ
เปิดดูแล้วว่าเปียกไหม
อืม เอาโอเคครับพี่น้องสำหรับความเคลื่อนไหวในคลิปมื้อนี้ก็คือสิฝากพี่ฝากน้องไว้ตรงนี้นะครับ บ่มีหยังถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้องครับหมดแล้วอ้อมแล้วครับ บ่มีคนถามบ่มีคนเว้าเนาะปกติคันมีคนถามคนเว้าก็สิคลิปก็สิยาวกว่านี้อยู่ดอก เพราะว่า มันมีคนคุยนะอันนี้ย่างไปย่างมาก็หมดแล้วครับบ่มีคำเว้าคำคุยแล้วครับ จากนั้นก็อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจได้พี่น้องเด้อวันที่สิบสองครับ แล้วก็วันที่สามสิบกันยายนนี้ก็เปิดฤดูกาลหมอลำเพชรลำเพลินครับพี่น้องครับ ผู้ใดว่างก็มาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจเด้อพี่น้องผู้ใดบ่ว่างก็ซื้อบัตรจองตั๋วคือเก่าครับคันผู้ใดบ่มีก็ ถ้าเบิ่งเก็บตกในตามช่องต่างๆนะครับเดี๋ยวจะถ่ายทอดให้เบิ่งครับพี่น้องครับสัก สามสี่มื้อก็สิทยอยคลิปออกมาให้พี่น้องเบิ่ง อืม มื้อนี้ก็น้องๆคือสิซ้อมต่อแล้วครับ ส่วนการ อ่าสิมีไลฟ์สดใหญ่ต่อไปบ่เนี่ยยังบ่ทันแน่ใจบ่มั่นใจคือกันครับว่าสิซ้อมได้อะไรเพราะว่า เป็นห่วงในการซ้อมนะครับพี่น้อง เดี๋ยวก็สิเปิดวงแล้วครับ น้องๆทีมงานเราก็โอ้ได้การได้การได้การครับ บ่ว่าสิเป็นแดนเซอร์ พระเอกนางเอกฤดูกาลนี้ก็มีแต่ ผู้หล่อๆงามๆครับพี่น้องเสียงก็ดีได้การ บ่ว่าสิเป็นตลกก็โอ้เข้าท่าอยู่ครับนำทีมงานโดยอาจารย์หลอยบ่ครับแม่ดอน โอ้หลายคนครับมีแต่คนดังๆครับอืมเป็นตาเบิ่งอยู่ครับปีนี้ครับสีสันต่างๆ ส่วนรถแห่เฮาก็คือว่านะครับเดือนพฤศจิกาพร้อมลุยครับเห็น อ่าพ่อวิทูลเสี่ยวผู้ใหญ่บ้านสายจวดว่าเดือนพฤศจิกาเนี่ยพร้อมจวดแต่พี่น้องเด้อผู้ใดอยากจ้างว่าจ้างก็ติดต่อได้ครับ กับทางผู้ใหญ่บ้านสายจวดพี่น้องรถแห่เพชรลำเพลินสองเสี่ยวผู้ใหญ่บ้านสายจวดครับพี่น้องครับ อืมพร้อมจวดแล้วพร้อมจวดแล้วอย่าลืมนะครับเด้อเอา หมดแล้วนะครับหมดแล้วหมดแล้วอ้อมแล้ว โอ้ย เขาก็เริ่มงามเริ่มเขียวเลยครับนี่ วนเวียนไปอยู่นี่นะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็เดือนตุลาก็หนาวได้ป่ะนะครับพฤศจิกาก็เริ่มเกี่ยวข้าวแล้วก็ ไปแล้วท่านว่าก็เริ่มหนาวเริ่มมันไปแล้วก็ ที่หนึ่งที่สองก็เริ่มร้อน เริ่มร้อนแล้วก็เริ่มฝนเริ่มหนาวกลับไปกลับมาแล้วเมืองไทยเอาสามฤดูเนาะพี่น้องเนาะ น้องเขียวเหนียวซับ เมื่อใดสิร่ำสิรวยนำเขาเนาะลุงตู่ก็ดิเฮ็ดงานมา หลายปีเป็นตะรวยนำเขาก็บ่รวยเลยเป็นหนี้เป็นสินตอกต้อยอยู่หม้องนี้หม้องเก่าอยู่นี่ครับ <laughs> โอ้ยเบิดคำสิเว้านำครับ อืม เอาเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับห่วย ย่างไปย่างมาไปสิฮอดสิบนาทีเอาให้มันฮอดสิบนาทีก่อนจังพี่น้องพี่น้อง เอาย่างเลาะจักหน่อยให้มันฮอดสิบนาที เขาว่าสิบนาทีปุ๊บนี่มันโฆษณามันสิกั้นได้นะพี่น้องมันสิกั้นโฆษณาได้มันสิโฆษณามันสิได้อันอันเจ็ดแปดนาทีนี่โฆษณามันบ่ได้ครับ บางครั้งก็คลิปของลุงตู่เป็นหยังคือมีอันอันโฆษณาเนาะครับเพราะว่าถ่ายบ่ฮอดสิบนาทีครับถ้าฮอดสิบนาทีปุ๊บเดี๋ยวมันสิคั่นโฆษณาให้อัตโนมัติเลยครับพี่น้องหญ้าก็เริ่มเขียวอีกแล้วเนี่ยหลังจากที่ฝนตกออกมาหลายมื้อแดดบ่ออกเขียวชอุ่มพุ่มสวายคือเก่าอีกแล้วครับพุ่นละยามลงยามแลงว่าจั่งสิได้เฮ็ดพัฒนาให้มันงามครับพี่น้อง เห็นว่าเห็นแม่พรว่าอ่านขายบัตรพร้อมเสื้อเมื่อวานครับบ่แม่นหมดหรือบ่รู้ว่าจั่งใดครับพี่น้อง ติดตามได้ทางช่องเด้อนมัสการสวัสดีหลวงปู่อ่าวาดณรงค์บ่ครับเนี่ยผู้คุ้มครองอยู่สำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินเท่านั้นล่ะพี่น้องครับสิ่งต่างๆนี่คืออยู่กับปู่นะครับเนี่ยคันฝนตกแห้งๆกับปู่บอกปู่กับปู่กับโบกไปทางอื่นก็ได้นะครับเนี่ยไม่เชื่อจะลบหลู่ได้พี่น้องนะครับเนี่ยจะจวดได้ปู่วานรงค์ครับตายายผู้เฝ้าพื้นที่อยู่นี่มาหลายปีแล้วครับยังได้กระดุนมาดาลให้ลูกหลานถูกรางวัลที่หนึ่งเลยเด้อปู่นะครับจะได้เอามาซอยพัฒนาครับ พัฒนาทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับโอ้ชุดก็เริ่มเก่าแล้วครับเนี่ยอันถือหวยว่านาจะได้ซื้อชุดใหม่มาให้หลวงปู่แล้วนะครับหลวงปู่คุณตาคุณยายนะครับเนี่ยอันถือรางวัลที่หนึ่งนี่ว่าได้เคลื่อนงามเลยครับพัฒนาอย่างดีเลยครับได้กระโดดบันดาลเด้อคุณตาคุณยายเอ้าโอเคครับพี่น้องครับได้เวลาสมมาพระควรแล้วสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำนี้ครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการที่คลิปต่อไปคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อจวดๆครับสวัสดีครับ